ได้ได้ได้
ป้าถอนรู้สึกไงบ้างกับครอบครัวนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็อบอุ่นค่ะ
เออ
รู้สึกว่าเมื่อวานมาล้างจานด้วย
มาล้างจาน
ล้างให้ใครที่ไหน
<laughs> ก็แกล้ง
ล้างบ้าน
อ่ะแล้ว
ว่าทำของหวาน
มาล้างให้เขาทำไม
เอามากินแล้วก็ไม่มีใครล้างก็มา
มันแช่ไว้นาน
อ๋อเหรอ
ก็เลยล้าง เออนึกว่าล้างแล้วก็
แต่ บ้านก็สะอาดยังเหมือนเดิมเพราะว่าคุณจิ๊กนวรัตน์ก็มาเยี่ยวเป็นสิริมงคลแล้ว คุณจิ๊ก
ยังไม่เสร็จครับพอเสร็จมันก็
แก อยากจะมาดูผ้าแต่ไม่มีเวลาบอกว่าเดี๋ยวให้มาวันหลังเดี๋ยวเรามีโอกาสมาก็ได้รักนะพี่จิ๊กมานะคุณยอดเรา
ค่ะ ก็
ค่ะ
เห็นตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมจำได้ว่าตอนเป็น
ขอบคุณอยู่ที่แบบว่า
ใช่ใช่ครับ
เด็กๆเราก็พี่เหมือนกันตอนเขาเป็นพี่พี่อุ๊บนะแต่เขา
มาแบบรีบๆยังสละเวลามาบ้านเรา
โอ้โห เขาเป็นพี่พี่อุ๊บประมาณ 4-5 ปีเขาเข้าวงการมาก่อนเราก็ดูผลงานของเขาแล้ววันหนึ่งได้มาเป็นเพื่อนได้มาเป็นกัลยาณมิตรได้มาร่วมอะไรด้วยกันเขาเรียกพี่อุ๊บพี่อุ๊บแต่ก่อนเขาใช้ชื่อเจี๊ยบตอนที่เขาสาวๆคุณพ่อคุณแม่กับเด็กยังไม่ได้กันแน่คู่นี้
ค่ะ ยังไม่รู้เรื่องเลย
แต่ทันเนี่ยทันใช่ไหม
ทันอยู่ค่ะ
ทาน
นะรู้สึกเขาก็เป็นเรียกเป็นกันเองนะแล้วแม่ติดตามก็น่ารักนะแต่ละคน
ทานครับ
ค่ะ
ก็คือเพื่อนๆพี่อุ๊บก็จะโอเคเพราะบางคนบอกคนในวงการบันเทิงคบไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่ามันก็เหมือนสังคมทั่วไปมีดีแล้วก็ไม่ดีใช่ไหมป้าถอน
อ๋อค่ะ
มันอยู่ที่ตัวบุคคล
อยู่ที่เรานะตรงนี้เราก็รู้สึกว่าอ่ะต้องเลือกคบคนก็เป็นกำลังใจแต่มาให้กำลังใจเขาเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมีงานอะไรก็จะมาจริงๆยังคิดนะบอกอยากจะมาทำอาหารแจกของอย่างนี้ต้องไปทำหนังสือให้ท่าน ผู้ใหญ่เปล่าอ่ะจริงๆเคยคิดว่าอยากจะมาทำอาหารเลี้ยงชาวของแจกของรางวัลอะไรประมาณนี้ต้องทำเรื่องเชิญถึงใครคะเดี๋ยวเขาก็บอกมีใบ
อ่า ถ้าอย่างหนูนะ
อนุญาตไหม
ถ้าอย่างหนูนะหนูจะแบบเอาของไปลงให้เด็กๆที่โรงเรียนแบบว่ายื่นไปที่ครู
เหรอมันก็ดี
ให้แบบว่าประสานประกาศเด็กๆให้หน่อยวันนี้วันที่นี้ช่วงเช้าช่วงบ่ายนะมารอรับของอะไรพวกนี้ให้ผู้ปกครองให้นักเรียนมาทุกคนอะไรพวกนี้
เนาะ ว่าจะมา อืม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  ครับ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 
ก็ทำได้
เดี๋ยวลองดูว่าเกิดนะ มันมีอะไรอย่างคนอยากจะทำบุญดาราบางคนอยากจะทำบุญที่นักเรียนยากไร้จริงๆนะแล้วโดยที่แบบมาแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่เอาของไปกักไว้ใช้ส่วนตัวมันไม่ใช่เอาไปขายเงี้ยเอาเงินใช้ส่วนตัว
ค่ะ อืม นี่เราตั้งโต๊ะแจกเลยค่ะ
นะ พี่ไม่เคยทำนะแต่พี่เคยได้มาเยอะพี่ก็ขายแต่เอาเงินมาเลี้ยงหมาแมวนะถือว่าผิดไหม
ไม่ผิด
ไม่ผิดหรอก
ว่าทำบุญเนาะ
<laughs> แต่มาเลี้ยงผู้ชายผิดนะ
ใช่
จะได้รีบโตไง
เออ
เออตายละก็ แล้วของคุณแม่ไอ้ช่อง YouTube ช่องอะไร
ช่องแม่น้องชมพู่แฟมิลี่ค่ะ
เหรอมันคนละช่องกับเพจที่ขายของป่ะเหรอไอ้นี่คนตาม
ใช่ค่ะใช่เพจร้านก็คือร้านผ้าแม่น้องชมพู่
เอาพี่ไม่ทำไมไม่เห็นกันแล้วคนตามเยอะยังเปิดนานยัง คนตามเยอะ
อ่าร้านผ้าแม่น้องชมพู่คนตามเกือบ120,000แล้วค่ะ
อีนี่ YouTube ป่ะ
YouTube
เหรออุ้ยตาย
ยังไม่ถึง50,000เลยหนูนะ
ว้ายอีปลาส้มมานี่อีปลาส้มมานี่อีปลาส้มมานี่มึง
อ้วนนะทำอ่ะ
มันอ้วนนะ
มานี่มานี่
มันอ้วน
มานี่เร็วมันจำพี่ได้เหรอมา
ทำมันแล้วอ้วน
จำ
นี่
มาเร็ว
ได้
นี่ไอ้นี่ยังจำพี่ได้เลย
จำได้
ไอ้ไอ้บิ๊ก
ไอ้นิกกี้อ่ะไอ้นิกกี้อีปลาส้มมานี่เอ้ยนี่ปลาส้มอ่ะเดี๋ยวหนูเอาแก้วเอาน้ำออกจะเห็นนะนี่ปลาส้มไอ้อีอ้วนอย่ามีผัวนะโอ้ย
ฉีดยาคุมให้
ฉีดยาคุม
พอแล้ว
ฉีดยาคุมให้มัน
แล้ว
เดี๋ยวทำใหม่
อ้วนค่ะ
พอแม่ฉีดเข็มเดียวพอนี่ฉีดได้กี่เดือนละ
3 เดือนนี้แหละมั้ง
อ่ะพอแล้วเดี๋ยวค่อยทำนะกันเดี๋ยวพี่เขานะนี่ปลาส้มมาเขาจำพี่อุ๊บได้หมามันจำคนได้นะขนาดนิกกี้จำพี่อุ๊บได้เลยนิก
ได้
ค่ะ
กี้
ปลาส้มนี่มันเชื่องมาก
เจอพี่อุ๊บสองครั้งจำพี่อุ๊บได้ไอ้บิ๊กไม่ต้องพูดนี่ก็เป็นดองกันแล้วแต่เป็นเมียไอ้บิ๊กอะใช่ไหมก็เป็นสะใภ้
เป็นดอกกัน
เป็นดองกันแล้วใช่ไหม ปลาส้มเอ้ยเดี๋ยวนี้สบายแล้ว
ต้องรับผิดชอบด้วยนะป้าถอนอ่ะป้าถอนเอาลูกมันไปสอง
ลุก
เอาลูกมันไปสองตัว
ตัว
เหรอแล้วอยู่ไหน
ตายหมดแล้วมันไม่สบาย
อ้าวเป็นไรอะ
มันไข้
อีกอันนึงก็รถเหยียบ
อ๋อจำพี่อุ๊บได้เหรอ
จำได้
เออปลาส้มจ๋า อันนี้เฮงๆนะเดี๋ยว
มันเดินมามันยังจำได้เลยนะ
อืม
ปลาส้มโอ้โหปลาดูใจเขาจำได้ดูใจนี่นะครับสุนัขนะฮะเขาจำพี่อุ๊บได้สุดยอดมากเลยก็มากกอกก็คงไม่อดตายแล้วเนาะ
มันอ้วน
เนี่ย
มาบ้านน้องชมพู่พ่อแม่น้องชมพู่กับมาป้าถอนก็อยู่ได้
แต่ว่าที่นอนนี่คือชอบนอนนาเหรอ
ไม่หรอกเดี๋ยวก็ตอนแรกคือพี่อุ๊บก็ง่ายนอนไหนก็ได้ที่แต่นอนคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวก็บอกว่าให้ป้าถอนตะมกตะมอกนอนล้อมพี่เลยเพราะกลัวผีก็ไม่เป็นไรวันเดียวเพราะเลยไม่ได้เอาครูชาไทยด้วยครับคืออยากจะมาก็มาเลยจองตั๋วบินมาเลย
อืม มาเที่ยว
จองตั๋วบินมาเลยถ้าอยากจะมาคือมาให้กำลังใจแล้วก็ตอนปีใหม่ไม่ได้มาคุยกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยก็เลยบอกอ่ะมาสักหน่อยไอ้มองหน้าฉันทำไมอ่ะอยากเป็นดาราเหรอ อ่ะอีหนังนะอีปลาส้มสาวอะไรดีสาวสวยแห่งกกอกดีไหม <laughs> อีปลาส้มปลาส้มปลาส้ม มันอยู่มานานเลยใช่ไหม
ค่ะ
อยู่มานานเลยนะ
มันเริ่มแก่แล้วมันไม่ค่อยเป็นไปไหนแล้วมันก็กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน
ก็อยู่บ้านอยู่บ้าน
ลูกมันก็เป็นหนุ่มแล้วนะ
อยู่บ้าน
เหรอ
อยู่บ้านแอมนี่
ตัวไหนอ่ะบ้านใครบ้านใคร
บ้านแอมตัวหนึ่งเนาะ
ตอนเมื่อก่อนมันก็ไปบ้านป้าถอนไปเอานมไปส่งให้ลูกมัน
สวย
เหรอ
กินแต่ตอนนี้มันลูกมันไม่อยู่แล้วมันก็ไม่ค่อยไปแล้ว
ครับ กลางวันจะร้อนนะกลางคืนเป็นไงฮะกลางคืนโอเคไหม
เย็น
เย็น
เห
เย็น
หนาว
รอกลางคืนเย็นนะแต่ก็คิด
18 นาฬิกาเนี่ยก็เอาแล้วเนาะ
เนาะ
จะหมดหนาวช่วงไหนฮะที่นี่จะหมดนะ
ประมาณช่วงประมาณมีนาเนาะ
เหรอ
กุมภานี่แหละอันนี้ก็มกรากุมภานี่ก็เริ่มร้อนแล้วเนี่ยกุมภา
มี ปลายมีนานี่ก็
ครับแล้วตอนนี้คุณพ่อคุณแม่นอกจากไลฟ์ขายเสื้อผ้าแล้วทำอะไรฮะปลูกยางพารา
เริ่มเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว ยาง
ยางเราเป็นของเราเองครับ
ของเราเอง
กรีดเองไหม
ยางมันมียางสวนที่กรีดเองอยู่ประมาณ300กว่าต้นค่ะ
จ้าง เหรอ หนูต้องกรีดกันเองเหรอ
กรีดเองแต่ว่าปีนี้หนูพักไว้ก่อนเพราะว่ามันอันตราย
อ่ะแล้วไม่จ้าง เหรอ จ้างป่ะจ้างคนป่ะ
ไม่จ้าง
ไม่ได้จ้างพักยางไว้
อ่ะแล้วทำไมอ่ะ
หนูกลัวต้นยางพัง
เลย
เหรออ๋อ
ถ้า
<laughs>
มัน
ให้หนูไปนี่พังหมด
เหนียว
ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ยางเขาหนูลูดแกนเลยอ่ะ
เหรอเอาป้าตอนทำเป็นเหรอ
ค่ะ เป็น
แล้วได้
ทำเป็นแต่หน้ายางหนู
เป็น
แต่ว่าป้าถอนก็ทำสวนป้าถอนพังก็ช่างสวนตัวเอง
มันลึก
ได้วันเท่าไหร่ปกกรีดยาง
มันเป็นวีค
เหรอ
15 วันขายครั้ง
15 วันครั้ง
15 วันขาย
หนึ่ง
ได้เท่าไหร่ประมาณได้
ทีนึง
2-3 พัน 4,000
ไหร่ เหรอ
3,000 4,000 ประมาณยางเราเล็กเนาะยังไม่โต
5,000
เหรอ
ยางเรายังเล็ก ย่างหนูกับย่างป้าถอนเนี่ยอายุประมาณเท่าๆกัน
เหรอครับอยู่ตรงไหนไกลไหม ไกลไหม
ของป้าถอนไม่
ลงไป
ไปซอยนี้แหละ
ไกลแต่ของไกลอยู่
จะไปดูบ่
ไม่เอาร้อนโอ้ยว่าร้อน
หรือว่าจะขี่ซาเล้งไป
ต้องไปตอนเย็น
เมื่อกี้อาบน้ำ
เที่ยว
ห้องน้ำป้าถอนน้ำดีมากฉันไม่อยากอาบมันมากสะใจลาดลาดอาบเปิดน้ำไม่ออกอีมีมือมาอีตามอกโผล่ผมบอกว้ายเดี๋ยวก็ตกใจ
เย็นไหม
<laughs> บอกเปิดไม่เป็นมันน้ำมันหมดแล้วอาบน้ำเขาใช่ไหม
ค่ะ
เขาอะไรครับ
ผาแอก
ผาแอก
ภูผาแอกเย็นสบายแบบหน้าแช่แบบห้องน้ำโอเคสบายใจแล้วก็เดี๋ยวต้องมาอีกกันเนาะเรามาอีกเรามาทำ
ใช่ ข้างบน
ของป้าถอนกับพี่อุ้มนี่ไรเหรอ
นะ
คลิป
คลิปเหรอ
คลิปหมดเลยถ่ายคลิปนะโอเค
อ๋อ
อ๋อคุณแม่สดหรือคลิป
คลิปเหมือนกัน
คลิปเหมือนกัน
คลิปโอเคอ่ะยาวเลยเนาะโอเคก็ โอ้มีความสุขมากๆนะครับเพราะว่าได้มาแล้วก็คือเขาบอกมากกอกถ้าไม่ได้มาเจอคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่หรือป้าถอนก็เหมือนไม่ได้มากกอกใช่ไม่ถึงค่ะโอ้แต่จะถึงยังไงดีคืนนี้นะไม่มีผีนะ
มาไม่ถึง
อืม
<laughs> นอนกับปลาต้มดีกว่า
เดี๋ยวให้แกพระ
นอนกับปลาต้มดีกว่าก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นFC คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ FC พี่อุ๊บ FC ป้าถอนนะฮะที่ พวกเรานะฮะยังรักกันเหนียวแน่นนะฮะไม่มีอะไรที่จะมาทำให้พวกเราแตกหักเพราะว่าพวกเราขยันทำมาหากินกันนะฮะตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและเรามีความซื่อสัตย์คือมีอะไรเราคุยกันเพราะบางทีมันก็จะเป็นเรื่องราวที่เวลามีข่าวไปก็เวลาพูดไปปุ๊บมันก็จะ แพงมันก็จะเปลี่ยนไปอีกเป็นแบบหนึ่งอย่างนั้นคือแม่ตกใจอ่ะที่ตรงนั้นฉันไม่ได้พูดฉันก็ต้องแกนักข่าวเอาไปทำ
แต่เราก็คุยกันได้พี่
เราก็คุยกันเพราะบางทีเกิด
บางครั้งเราก็รู้ว่ามัน กระแส
จากการผิดพลาดจากที่บางทีไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าพี่อุ๊บก็เคารพการตัดสินใจของเขานะตรงนี้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถคุยกันได้แล้วก็
ทุกอย่างแค่เราคุยกันมัน
มันก็มีความสุขสบายใจแต่บางทีข่าวออกไปก็เป็นข่าวนะเขาก็รู้ว่าต้องการอะไรประมาณนั้นโอเคนะวันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนมาอุดหนุนเดี๋ยวส่งบัญชีมานะคะ <laughs> เดี๋ยวส่งบัญชีแล้วโอนก็
ค่ะ
ให้ก็โอนให้แม่2,000นะถือว่าช่วยกันก็ขอบคุณผ้าผืนนี้มากก็จะเก็บไว้นะฮะเก็บไว้
ของซื้อคือของซื้อของขวัญคือของขวัญ
ครับขอบคุณมากเลยก็
ผืนนี้สวยมากนะ
เดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมดีๆก็จะร่วมมาอุดหนุนเพราะว่า
เนาะป้าถอนเนาะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่นี้ขายของเก่ง
อืม
นะคนนี้พูดเก่งยัง
เก่งแล้วเก่งกว่า
ยัง
ผู้ช่วย
ยัง
ตะมอก
เหรอ
เก่งกว่าตามอกอยู่
<laughs> แต่งให้หล่อจริงๆเขาคนขึ้นกล้องเขาหล่อนะ
อืม
อยากเห็นรูปตอนหนุ่มๆจังตอนขึ้นกล้องเอาเวลาหวีผมดีๆแต่งเสื้อผ้าดีเขาโอเคแล้วเขาดูโอเคมาก
แต่มีรูปอยู่นะ
ก็
โอ้โหอยากรู้เลย
<laughs> อายุเท่าไหร่ตอนอายุเท่าไหร่คะ
15
ตอนนั้นน่ะ
เท่าไหร่อายุเท่าไหร่ 15อ่ะแล้วไปเจอคุณแม่น้องชมพู่ที่ไหนอ่ะเดี๋ยว
15
มันสัมผัสแล้วมัน
ตอนหน่อยนึงนะไปเจอกันตอนไหนตอนอายุเท่าไหร่ตอนเองเจอคุณแม่อายุเท่าไหร่
อื ม
เราจะตัดตอนนะ
18
18 ไปเจอกันที่ไหน
ตัดคลิป
มาเจอที่นี่นะครับ
อ้าวแล้ว
ผมมาเที่ยวหา
มาทำอะไร
เขาเรียกว่าจีบสาวพี่
สาวครับ มาจีบสาว
อ๋อแล้วมาเจอเลยอ้าวเห็นแล้วปิ๊งทำไมปิ๊งป้าถอนทำไมปิ๊งคนนี้เพราะอะไร
ทีแรกก็มากับรุ่นพี่เขาใหญ่กว่า
อะไรใหญ่
เขาอายุเขา เยอะกว่าครับ
อ๋อก็เลยอ๋
เราเป็นเด็กครับ
อก็เลยเหลือ
มาตามพี่เขา
แล้วตาม
เหรอ
มากับพี่เขา
อ๋อขอโทษนี่ไม่ใช่หางแถวไม่ใช่แบบเขาไม่เอาแล้วมาตกถึงเรา
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
เหรอแล้วแต่เอาเห็นแล้วปิ๊งมีความรู้สึกว่าถูกชะตากับคนคนนี้ตอนนั้นคุณแม่อายุเท่าไหร่ คุณแม่อายุเท่าไหร่
น่าจะสัก20 21 22 มั้ง
เหรอ เหรอแล้วเห็นอีตาคนนี้รู้สึกไงเห็นวันแรกที่เขามาจีบรู้สึกอะคุณแม่ต้องรู้ว่าอีนี่มาจีบกูแน่เลย
เจ้ามาทำไม
มาทำไมแล้วคุณแม่อะไรด่าไหม
มาจีบสาว
เหรอ
อู้หน้า30
เหรอ <laughs> หน้าแก่แรดแสดง
เจ้าแก่แล้วเจ้าแก่แล้วเจ้ามาทำไม
ก็มากับ รุ่นพี่นะ
แล้วเขาก็ควักบัตร
มารุ่นพี่
รุ่นพี่เขามาเล่นคนนี้มา
ประชาชนออกมาให้ดู
เหรอ
คุยคนนี้แต่ผมมากับเขาเป็นเด็กเนาะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเป็นเด็กน้อย
ครับตอนนั้น
ก็ ใช้เวลาจีบกันนานไหมกว่าจะได้กัน <laughs> จีบกันนานไหมพ่อจีบกันนานไหม
จีบแบบไม่นานหรอกแต่ว่าพอจีบแล้วยังไม่ได้สนิทกัน
เหรอ เหรอฮะ
เขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปชน รถไอ้แต๊ก
ฮะ
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไป
อืม
ต้อง
โอเคฮะ
แขนหักใส่
ต้องโทษ 9 เดือน
ขอโทษนะครับนี่
เหล็ก
อ๋อแล้วอ๋อที่
แล้วถอดออกแล้ว
ต้องไปเยี่ยมใช่ไหม
ขับรถประมาททำให้คนอื่นค่ะตาย
ไปเยี่ยมต้องไปเยี่ยมนะไปเยี่ยมอ๋อก็เกิดความเห็นใจ
ค่ะ
อืม
แล้วประทับใจอะไรในตัวเขาฮะสิ่งที่ประทับใจในตัวผู้ชายคนนี้
ไม่รู้นะคือผู้ชายคนอื่นไม่มาขอหนูนะ
อ้าว คุณแม่ก็ไม่ใช่ขี้ริ้วขี้เหร่สาวๆก็โอเคนะเพราะว่าเป็นผู้หญิงมี character ก็มีเสน่ห์ตัวการพูดการจาพี่ว่าเป็นผู้หญิงที่แบบถึงอยู่กกอกแต่ ชัดเจนคือการพูดความอ่านความคิดโอเคอะแล้วก็เป็นอะไรที่เราว้าวเราเซอร์ไพรส์มากๆไม่คาดคิดว่า คำพูดกันจาบางทีเราคาดไม่ถึงเลยดูจากทีวีนะฉันก็เป็นแฟนคลับคุณแม่นะฉันถึงต้องบินมาเพราะว่าเขาจัดเขาเล่นใหญ่ฉันก็เลยเล่นใหญ่ตามก็เลยต้องมา
แม่ ขอบคุณค่ะ
เขาแบบเป็นตัวละครตัวหนึ่งแต่อะไรบางสิ่งบางอย่างฉันก็ไม่ทำฉันก็เลยใหญ่มาเลยมาเลย
พี่ว่าหนูกัดเก่งไหม
<laughs> ก็เป็นสิ่งที่ดีมากมีความ
FC บอกแม่นั่นแหละกัดเจ็บสุด
อืม
ถึงว่าไม่ได้นะคนนี้นะต้องใช้คำพูดดีๆพูดกันดังก็ต้อง เราต้องมีวิธีการการพูดและเราต้องเรียบเรียงคำพูดดีๆไม่งั้นจะย้อนสอนมาลงตัวลงรูตัวเองฉันก็ต้องระวังคำพูดแต่พี่อุ๊บไม่ว่าจะเวลาไหนนะ ตอนไหนเหมือนเดิมทุกอย่างปีนี้ครบรอบ62 ปีค่ะ
อืม
บอกหวยหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ไม่หวยหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยนี่ละเมื่อกี้ไปเต่างอยไปเสี่ยงซียมซีได้62เขย่า62สักพัก
เออ ไปเสี่ยงเซียมซ
เอาอีกแล้ว
อีป้าถอนเขย่าอีป้าถอนก็ได้62อีก
อ้าว
อืม
และอายุก็62วันที่ 3 กุมภาพันธ์อายุ
ไป งั้นเราไปต่องอยกัน
62ก็เลยซื้อกันวันนี้แม่ตามในขายลูกขายผัวซื้อเลยค่ะ
ฮะ สงสัยยังไม่ได้ตังค์
ครับก็เอาโอเคคลิปนี้โอเคสั้นๆแต่เพียงแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสตอนกลับก็จะแวะมาหาอีกเดี๋ยวก็อาจจะมาดูเดี๋ยวจะถามเหล่าดาราจิ๊กนวรัตน์จะซื้อโอ้แต่จิ๊กเนี่ย
นะคะ
ถ้าซื้อไปให้นะเธอบอกต้องเป็นของฝากเธอจะไม่จ่ายเงินดิฉันแน่นอนเลยฟังจริงๆน่ารักแต่เป็นคนที่ใช้เงินเป็นเพราะบางทีซื้อของมานะ เธอเป็นแม่ค้ามันต้องมีวิธีการที่จะขายของยังไงให้ได้กำไรคนบอกอุ้ยไม่ได้กำไรไม่ได้กำไรตอแหลตลอดมันต้องได้มากแต่นวรัตน์มีวิธีการขายการพูดที่เยี่ยมยอดมากจนบางคน ก็ต้อง จ่ายให้กับนาง
อ่า
<laughs> เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์จิ๊กนวรัตน์นะคะโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
พี่ด้วยที่เป็นลูกค้าหรือเปล่า
ครับครับ
นะครับก็สวัสดีหลังปีใหม่เลยเฮงๆรวยๆเพราะว่าชอบในการที่ทำมาหากินของเขานะตรงนี้จะทำให้เขาอยู่นานอยู่ยาวแล้วก็แฟนคลับก็จะรักเพราะว่าคนเรานะถ้าไม่งอมืองอตีนไม่อดตายค่ะรับรองจะมีเงินมีแต่ความเฮงเฮงปังปังอรังปูริเย่ร่ำรวยร่ำรวยค่ะอีป้าถอยอีกคนหนึ่งนะ
อืม
ค่ะ
ดังแล้วอย่าลืมเพื่อนนะตอนนี้จะปั้นแกเป็นดารา
ค่ะ
นะโอเคไหม
เดี๋ยวหนูก็ไปเกาะ
โอเคอ่ะเธอก็ให้ถือพรพี่เลย
ค่ะปีใหม่ขอให้คุณอุ๊บสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยตลอดปีตลอด
อ่ะด้วย ให้ป้าถอนเป็นคนอวยพรป้าถอนเป็น
อืม
ไปนะคะ
ป้าใหญ่
สาธุอ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สักหน่อยไหมจะพูดหน่อยอ่ะจากอยากได้ยิน
6262
ขอให้พี่อุ๊บสุขภาพแข็งแรงอยู่
อีกนี่บอก
นั่นนั่นพ่อพ่อ
<laughs> แซงเก่งด้วยเดี๋ยวนี้จะไม่ถึงคิวได้เองเลยเอาโอเคครับ
ในวงการนี้นานๆครับ
สาธุ
ขอให้ทองเส้นใหญ่กว่าเก่าทุกๆปี
ใหญ่แน่ครับแม่ขาเดี๋ยวครับเดี๋ยวมาคราวหน้าจะฟาดให้ดูเลยนะครับรับรองก็เป็นคลิปที่มีความสุขมากๆกับการที่เรามาที่นี่นะครับเพราะว่าเรามีความจริงใจซึ่งกันและกันนะครับฝาก FC ทุกคนนะครับรักใครหลงใครรักให้เป็นอย่าเสียสติค่ะนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่
กินข้าวกันนะคะ
บ๊ายบาย
ะ
กินข้าวกันนะคะไม่ได้กินขี้โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย โอ้ยตายเหนื่อยแม่
กดเลยกดเลย
เดี๋ยวขอพี่ขอภาพนี้กับพ่อแม่น้องหน่อยเป็นที่ระลึกอ่ะมาถ่ายกล้องพี่ก็ได้อ่ะคุณแม่มานั่งนี่